ลงหม้อแล้วค่ะ เนี่ยพี่น้อง ว้าว เนื้อปลาเต็มๆเลยค่ะ เนื้อปลาช่อนเต็มๆเลยค่ะ เนี่ย <laughs>
ชู่อะไรหรอก
แซ่บเลยใช่ไหมอร่อยเลยใช่ไหม
ปลาช่อนล้วนจ้ะ
มีคุณเท้าไก่ด้วยนะ
นี่ค่ะนี่
ใส่คุณเท้าด้วยนะคะนี่ตุนเรียบร้อยแล้วค่ะ ตุนตุนขาให้แบบ
เปื่อยๆนะคะ
ไปเปื่อยก่อนนะคะมันต้องกินง่ายไปแล้วเขากินนะ
โอเค อ่ะรอมันเดือดทีนี้
นี่อ่ะรอหม้อเดือดค่ะอันนี้ อันนี้แหละค่ะนี่ใส่ฟืนเนาะค่ะใส่ฟืนใส่ทานแล้วแต่ วิถีบ้านๆวิถี ชาวไร่ชาวนา อยู่กินแบบซี่แหละพี่น้องนี่คือทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะก็จะมี เถียงนาค่ะนี่ที่เออเถียงนาเนาะ อันนี้นี่เถียงนาแล้วบ้านบ้านนะพี่น้อง นี่แต่ว่าเฮ็ดดีเฮ็ด ทำรั้วรอบล้อรอบขอบคิดดี กระดงกระได นี่หลายปีแล้วเนี่ยสร้างมาหลายปีแล้วค่ะนี่ ก็นอนเถียงน้องเถียงนามี นี่ใส่บงสังกะสีอันนี้มุ้งเอ้ยตรงกระไดเนาะค่ะตรงกระไดขึ้นทางขึ้น นะคะ มีหลายวิธีบ้านนอกบ้านนาเขาพี่น้องท้องไร่ท้องนา แล้วก็จะได้นอนนี่นอนนาตลอดเลยแต่ก่อนเป็นเด็กน้อย นอนกับพ่ออยู่ถึงนา ว่าแต่ก่อนมันบ่หลังใหญ่ปานนี้แต่ก่อนหลังน้อยๆนี่หลานก็มาเฮ็ดต่อเติม ออกมาบ้างแล้วก็ มาเฮ็ดใหญ่หลังใหญ่ขึ้นเนาะค่ะมันก็ดู ดูใหญ่ขึ้น อันนี้มะม่วง พี่น้องอันนี้มะม่วง นี่ ดู ร่มรื่นค่ะ บรรยากาศทั่วไป แล้วเบิ่งในฟ้าใสปิ้งเลย ไก่ก็ดีมีไก่ขันก็ยังเลยพี่น้องเด้อบรรยากาศแบบบ้านๆอีหลีพี่น้องเนี่ย ปลูกไว้เต็มนี่พี่สาวมันก็ปลูกไว้เต็มค่ะของอยู่ของกินเนาะเป็น เป็นมะพร้าวเป็นไอ้นี่อันนี้อย่างเอาหางนกบ่ นี่หางนกบ่ เอามีหางนกพร้อมพี่น้อง <laughs> มีรังนกด้วยรังนกอะไรเนี่ย ฮะ รังนกอะไรมีโอ่งมีหยังค่ะ นี่โอ่งน้ำนี่โอ้หลายปีแล้วพี่น้องนี่ แต่เป็นสาวพวกนี้โอ่งน้ำ สามที่โอ่งนี่ ก็มาไปนา เพราะเป็นอันนั้นได้ทุกทุกมือนี่ท้องไร่ท้องนาก็พัฒนาแล้วค่ะ มีโอ่งน้ำไว้กิน แล้วก็ปลอดสารพร้อมด้วยอากาศ บ้านนอกบ้านนาเขาเนาะบ่มี บ่มีมลพิษอากาศบริสุทธิ์ สูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะนี่มีมะพร้าวไม่มีต้นมะพร้าว นี่แหละค่ะต้นมะขาม